สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาแล้วครับ เณร บูรพา กับเพลิสนี้ครับขี่ไปเล่าไป วันนี้ เดินทางไป อำเภอห้วยยอด อำเภอห้วยยอดก็อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดตรังครับตลาดห้วยยอดนะตลาดแห่งตำนานแถวบ้านผมนะครับ ผมตั้งต้นตรงนี้ครับ ตรงนี้คือกวนจ้องใส่นะครับ เขาเรียกว่ากวนจ้องใส่นะครับเรื่องโน่นเลยครับ ด้านบนโน่นเลยครับเมื่อก่อนเป็นเส้นทางที่รถต้องวิ่งขึ้นไปนะครับถือว่าสูง สูงเลยทีเดียวนะครับ เป็นภูเขานะ ที่กั้นระหว่างอำเภอบางขันกับจังหวัดตรังนะของอำเภอห้วยยอดครับโน่นรถต้องวิ่งขึ้นไปบนโน่นนะครับนะเมื่อก่อน แต่ก็ยังไงครับ นะถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะก็บอกว่ามีปู่หมอย่าหมอนะครับ คอยปกป้องนะพี่น้องบ้านผมก็นับถือกันเป็นอย่างมากนะครับ ข้ามเขาลูกนี้ลงไปครับนะ ลงเขาลูกนี้ลงไปก็ จะเป็น ฝั่งของอำเภอ ห้วยยอดแล้วครับ ขี่ไปเล่าไปนะยาวๆอีกแล้วครับพี่น้องครับนะฮะ โอเคครับ ผมจะไปทำภารกิจด้วยนะฮะของอำเภอห้วยยอดนะครับ คือพี่น้องครับ อย่าว่ากันนะครับคือบางทีในปีนี้ผมอาจจะ ลงคลิปได้น้อย เนื่องจากการเดินทางของผมก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนักนะครับ เนื่องจากผมเองก็เป็น เจ้าสวนนี่แหละครับนะ การเดินทางก็อาจจะไม่บ่อยแต่เมื่อไรที่ผมได้มีการเดินทางนะก็จะอัปเดตเส้นทางให้พี่น้องได้ชมกัน ส่วน ในคลิปนี้นะหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะฮะเนื่องจากมันเป็นสถานที่ที่เป็นอำเภอนะครับ แต่เผื่อพี่น้องท่านไหนนะเคยมาอยู่ในสมัยอดีตนะครับ หรือพี่น้องแถวบ้านผมเองนี่แหละ ที่จากบ้านไปนานหลายสิบปีนะครับก็จะได้เห็นเส้นทางกันนะครับ ตรงนี้เรียกว่าคลองบางดีครับ คลองบางดีนี่แหละครับ ในแผ่นใครเคยเห็นแผ่นพับบ้างแผ่นพับที่เขาไว้ เป็นแผนที่ เพื่อวางตำแหน่งการขุดคลองไทยใครเคยได้ข่าวบ้างครับ เรื่องของการขุดคลองไทยนะครับ ก็บอกขุดจากฝั่งทะเลอันดามัน ไปยังอ่าวไทยนะ ซึ่งในแผนที่ที่ผมดูนะฮะที่เป็นแผ่นพับนะครับ ก็ผ่านทางนี้เลยครับนะผ่านบริเวณนี้เลยนะครับ นี่ก็คืออำเภอห้วยยอดนะตรงนี้เขาเรียกว่า มันเป็นตำบลครับตำบลบางดีนะครับ ก็จะ มีการขุดคลองไทยผ่านทางนี้นะไม่รู้คลองไทยเดี๋ยวนี้ ไปถึงไหนแล้วนะใครรู้บ้างครับนะแต่พี่น้องคนไหนรู้เรื่องคลองไทยก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ในคลิปนี้นะพี่น้องหลายคนอาจจะที่อยู่ทางภาคทางจังหวัดออกไปนะบางทีก็อาจจะ อย่างที่บอกครับ อาจจะไม่คุ้นหูนะครับแต่มาดูครับนี่ก็คือถิ่นฐาน แถวแถวที่ผมอยู่แหละครับนะเป็นบ้านนะถือว่าเป็นแถวบ้านผมนะครับ แต่ผมนะอยู่ที่อำเภอบางขันนะฮะนี่ลงมาทำธุระก็เลยอัปเดตเส้นทางให้ดูกันนะครับ เผื่อพี่น้องเคย มาอาศัยอยู่บ้างนะครับก็จะได้เห็นครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกไปถึงเขาเรียกว่าเป็นถนน สายกระบี่ครับนะเส้นนี้แหละครับ นี่คือถนนสายกระบี่นะครับที่เป็นสี่เลนนะครับตรังกระบี่ครับ แต่ต้องขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมนะ ขี่รถลงไปทางฝั่งของจังหวัดตรังนะครับคือถ้าขี่ย้อนกลับก็จะเป็นสายกระบี่ครับนะไปกระบี่ไปนู่นแหละครับนะไปภูเก็ตนะก็ต้องใช้สายนี้แหละครับนะ ก็นี่เฮ้ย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  อะไร โอ้ เกิดอุบัติเหตุครับ นะเฮ้ย ถนนตรงถนนเนี่ยตรงเลยนะ เป็นอะไรสงสัยหลับในหรือเปล่าโอ้ย นะ เสียวครับเสียวเสียวนี่โน่นโอ้เสียหายเยอะเลยนะครับ นะ ก็ใช้เส้นทางนะฮะพี่น้องครับอย่างระมัดระวังก็แล้วกันนะครับแม่เสียวนะครับเสียว อ่ะนี่ก็คือถนนสายตรังกระบี่ครับนะ บริเวณแถวนี้เขาจะเรียกว่าเขากอบครับนะใครเคยมาเที่ยวบ้างครับอำเภอห้วยยอดนะบ้านเขากอบนะครับ มีอะไรครับมีถ้ำทะเล นะใช่ไหมมีถ้ำทะเลมีอะไรอีก วังเทพตาโรนะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะดูได้นะครับผม นี่แหละครับคือสี่แยก อันดามันโอ้เป็นสี่แยกใหญ่นะครับ สี่แยกใหญ่ถือว่า ผ่านไปยังเป็นประตูก็บอกเป็นประตูวงแหวนสู่อันดามันนะก็บริเวณนี้เลยครับสี่แยกอันดามัน คือถ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเป็นสายห้อมเมืองครับสายบายพาสนะก็เปิดใช้มานานหลายสิบปีแล้วล่ะนะก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมวัยรุ่นนู่นแหละนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะถ้าเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกนี้ก็จะไปอำเภอทุ่งสง นะครับ ไปอำเภอทุ่งสงไป โน่นแหละครับคลองปางลงไปทางฝั่งโน้นนะครับ ขึ้นตรงไปก็เป็นไงครับ ก็จะไปสู่นี่แหละครับที่ผมจะไปอำเภอห้วยยอดนะหรือว่าตรังสายเก่าสายดั้งสายเดิมนะฮะ คือทุกเส้นทางนะมันก็มีตั้งสายใหม่สายเก่าก็ว่ากันไปนะครับและเนี่ยครับอีกสัก ไม่กี่วันนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประการใดนะผมก็จะเดินทาง ไปคีรีวงศ์ ลานสกานะครับ ก็ลองดูครับอัปเดตเส้นทางให้พี่น้องได้ชมกันนะ แต่สำหรับวันนี้นะเรามาไปเที่ยวตลาดห้วยยอดกันก่อนนะครับ ใครจะถึงตัว อำเภอแล้วล่ะครับนะเป็นตลาด ซึ่งเมื่อก่อนนะเป็นตลาดที่สมัยผมเด็กๆนะตื่นเต้นมากครับก็ได้ออกมาตลาดนะคนเยอะแยะครับนะถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยนี้นะอย่างว่าแหละครับนะ ตลาดเข้าถึงชุมชนนะครับ มันก็อาจจะทำให้ ตลาดที่เคยเป็นตำนานนะมันก็ คนก็ไม่ต้องออกมา ไกลๆว่างั้นนะตลาดเข้าสู่ ถึงบ้านกันนะตลาดเปิดใต้ตลาดนัดก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทีนี้ละเรามาอัปเดตครับ เผื่อนะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนเคยมาอยู่นะครับ เคยมาอยู่เคยมาพำนับอยู่ในเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ก็จะได้ดูนะครับว่า ห้วยยอดนะเป็นอย่างไรแล้วบ้างในตอนนี้นะครับ นะนี่ก็คือบริเวณที่เป็น สามแยกเขาเรียกสามแยกโคกแก่นะครับก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้าสู่ โรงพยาบาลโคกแก่นะครับของอำเภอห้วยยอดเดี๋ยวเราจะเข้าไปอัปเดตห้วยยอดกันสักหน่อยนะครับในวันนี้นะ พี่น้องหลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูนะครับแต่มาดูครับ ตลาด ในสมัยก่อนนะถือว่าเป็นตัวอำเภอของอำเภอห้วยยอดนะใน จังหวัดตรังนะครับ ว่า มีอะไรเป็นยังไงนะถึงพี่น้องอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ก็ถือว่ามาดูกันนะครับ คือเลยจากนี้ไปนะมันก็จะเป็นเส้นของ จังหวัดตรัง ไปตัวเมืองจังหวัดตรังนะไปสายนี้ก็ได้นะไปมันเป็นสายเขานะครับ แล้วไงครับ มันจะผ่านอำเภอหนึ่งครับผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแหละครับนะ คือถ้าเอกลักษณ์จังหวัดตรังต้องนึกถึงอะไรครับ หมูย่างอยู่แล้วถูกไหมครับนะเขาเรียกว่าหมูย่างเมืองตรังว่างั้นนะ นะรสชาติเนี่ยเด็ดอร่อยครับอุ้ย แล้วข้ออีกอย่างหนึ่งขนมเค้กครับ นะ ขนมเค้กลำพูรา นะครับอำเภอลำพูราครับก็อยู่ตัดไปจากอำเภอห้วยยอดนี่แหละครับนะ แล้วจากนั้นก็จะขี่ผ่าน ไปสักอำเภอสองอำเภอก็จะเข้าสู่อำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้า หากมีจังหวะดีๆ ก็จะนำพาทุกท่านรีวิวเส้นทาง ไปในตัวเมืองตรังกันดูสักครั้งนะครับผมเดี๋ยวครับท่านดูครับ รถเนี่ยจอดกันเป็นแถวเป็นตับแต่ว่าผู้คนไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะสองฝากฝั่งเนี่ยครับนะที่มันเป็นฟุตบาทหน้าร้านนะ มันก็จะมีผู้คนเนี่ยเดินกันนะเบียดเสียดกันเลยครับ แต่สมัยนี้เป็นไงครับ อย่างที่บอกครับ เมื่อมีการพัฒนานะถนนอาจจะสบายขึ้นนะตลาดก็เลยเข้าถึงชุมชนนะตลาดนัดบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็เลยทำให้ ตลาดที่เคยเป็นตลาดใหญ่นะก็ผู้คนก็เลยบางตาไปเป็นธรรมดาครับนะ รถเนี่ยจอดเยอะครับเพราะ ยังไงครับรถหนึ่งคันก็มาประมาณไม่เกิน 4-5 คนนะอย่างกับผมวันนี้นะครับ มา4 คนครับ <laughs> นะวันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นไงครับ รถกระบะหนึ่งคันนะรถกระบะตอนเดียวนะครับ หนึ่งคันเนี่ยบรรทุกคนมาเป็นเท่าไหร่ อุ้ยเป็น10อ่ะ เป็น10 20อ่ะ อาจจะถึง30นะครับ อย่าลืมนะครับผมยังมีอีก playlist หนึ่งครับเอาไว้อัปเดตนะอาจจะได้ลงบ่อยๆแล้วครับนะก็คือกลัวหน้าเณรครับนะ คือถ้าเป็นการเดินทางนะบอกกันตรงๆนะผมก็เป็นคนตำสวนครับนะบางทีการเดินทางอาจจะ ไม่ค่อย มากมายเท่าไหร่แต่เมื่อไรที่ได้เดินทางนะผ่านจังหวัดข้ามจังหวัดอย่างเนี้ยผ่านเส้นทางอะไรต่างๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ พี่น้องอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะเข้ามาดูกันครับ ถือว่าบางที่ก็อาจจะเคยคุ้นหูนะเคยได้ยินตาม หน้าข่าวภาพข่าวอะไรต่างๆนะครับ
นี่คือตลาดห้วยยอดนะครับในตำนานเอ้ยทำไมผมถึงพูดว่าในตำนาน ก็เพราะว่าในยุคนี้นะครับ นะเมื่อก่อน ท่านดูนะเมื่อตะกี้รถนะจอด ถือว่าจอดเต็มนะสองข้างทาง แต่เป็นไงครับ คนสิครับไม่ค่อยมี นะครับ เมื่อก่อนตารถประมาณเนี้ยคนไม่มีที่เดินครับ นะ เพราะเมื่อก่อนรถแค่สัก รถหนึ่งคันกระบะหนึ่งคัน สามารถจะบรรทุกคนมาเกือบ พูดตรงๆนะเกือบ30อ่ะ นะหรือเป็น30อ่ะรถกระบะหนึ่งคันนะฮะตอนเดียวอ่ะ นะมาตลาดกันนะครับ คนจากโน่นแหละแถวบ้านผมในเขาเรียกในเขาในควน นะครับ กว่าที่จะออกมาแต่ละครั้งนะก็ต้องมาแล้ว มาซื้อของไปกักตุนกันนะคนนี้ครับเยอะแยะครับนะ คือริมฟุตบาทริมหน้าร้านนะไม่มีที่เดินละครับนะเมื่อสมัยก่อนนะสักประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับอัปเดตเส้นทาง ตลาดห้วยยอดนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเส้นทางสายลานสกานะในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ